สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นคลิปที่ครูวารีจะมาแนะนำวิธีการบันทึกเสียงไฟล์ที่ครูส่งไปให้เอาไว้ในโทรศัพท์ตัวเอง แล้วนำไปเล่นซ้ำโดยที่ไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ต โดยที่ไม่ต้องไปกดมันอีกครั้งหนึ่ง แต่ก่อนอื่นเราจะต้องมีอีกเครื่องหนึ่งเพื่อที่จะบันทึกไว้อีกเครื่องที่เราอยากจะฟัง ก่อนที่เราจะสามารถบันทึกได้เราจะต้องมีแอปสำหรับครูวารีใช้แอปที่ชื่อว่าบันทึกเสียง เราไปดูกันค่ะ อันนี้ของ Samsung นะคะ ไปที่ Play Store แล้วก็ไป search หาคำว่าบันทึกเสียง บันทึกเสียงแบบนี้ค่ะ แล้วทีนี้มันก็จะมีแอปมาเยอะแยะมากมายนะคะ ครูวารีก็จะเลือกใช้แอปที่ชื่อว่า Samsung Voice Record นี่เลยค่ะ เสร็จแล้วก็กดติดตั้ง พอมันดาวน์โหลดเสร็จนะคะ ลงในโทรศัพท์เราก็จะขึ้นว่าเปิด แล้วก็เปิดค่ะ อ่า แล้วก็อนุญาตเขานะคะ อนุญาต กดอนุญาตสองครั้ง อันนี้ก็เป็นการพร้อมในการที่จะบันทึก อ่า ทีนี้ถ้าเราอยากจะบันทึก เราก็แค่เอาอีกเครื่องหนึ่งเล่น ก่อนที่จะเล่นเราก็แตะปุ่มสีแดง เอาอีกเครื่องเล่น
Delprøve et. Præsentation. Du skal nu svare på otte spørgsmål om dig selv. Svar på spørgsmålet efter tonen.
ปิดนะคะตรงนี้ พอปิดเสร็จแล้วเราต้องตั้งชื่อให้ไฟล์นี้ที่เราจะเอาไว้ฟัง เราจะได้หาง่ายๆเนาะ อ่า ลบออกแล้วเราก็เปลี่ยนเป็นว่า เอ หนึ่ง del it del หมายถึงช่วงหนึ่งนะคะ บันทึก ทีนี้บันทึกเสร็จแล้ว เราต้องการที่จะให้เล่นเราก็ไปเลือกช่วงที่หนึ่ง
Delprøve et. Præsentation. Du skal nu svare på otte spørgsmål.
เราอยากจะให้เล่นถึงตรงนี้ เราก็เอามือปัดเอามาไว้ตรงนี้ ตรงที่เราอยากให้เล่น แล้วเราก็มาแตะตรงคำว่าซ้ำ มันจะขึ้นสีเขียว เราก็ให้เล่นไป
Delprøve et. Præsentation. Du skal nu svare på otte spørgsmål om dig selv. Svar på spørgsmålet efter tonen.
แตะตรงคำว่าซ้ำอีกครั้งหนึ่ง
Delprøve et.
พอแตะคำว่าซ้ำอีกครั้งเมื่อกี้มันก็จะขึ้นสีเขียว แล้วมันก็จะกลับมาที่เดิม แบบนี้นะคะ
Præsentation. Du skal nu svare på otte spørgsmål om dig selv.
Svar på spørgsmålet efter tonen. Delprøve et.
เห็นไหมคะ มันก็จะเล่นไปเล่นมา
Præsentation.
วิธีนี้นะ มันเล่นไปเล่นมา มันก็เล่นไปแล้วก็ฟังมันไปค่ะ เราไม่ต้องไปแตะแล้วแตะอีก ไม่มีอินเทอร์เน็ตก็ใช้ได้ อีกเรื่องหนึ่งถ้าเราอยากจะให้หยุดเล่น เราแตะตรงคำว่าซ้ำ สีเขียวก็จะหายไป มันก็จะเล่นปกติ
Svare på.
อ่ะ เราอยากจะฟังช่วงนี้ เราก็ทำเหมือนเดิมค่ะ เราก็ซ้ำก่อน ซ้ำเสร็จแล้วเราก็ให้เขาเล่น ไป
Du skal nu svare på otte spørgsmål om dig selv. Du skal nu svare på otte spørgsmål om
แล้วก็ เมื่อกี้ครูก็มาแตะซ้ำอีกครั้ง มันเป็นสีเขียวแล้วมันก็กลับมาเหมือน เดิม
om dig selv. Du skal nu svare på otte spørgsmål om dig selv. Du skal nu svare på otte spørgsmål om dig selv.
เชื่อไหมคะว่าทำแบบนี้ฝันคุณก็จะฝันให้เขาพูดดูสกนุสวาอยู่นี้แหละนะคะ นี่มันทำให้เราน่ะขึ้นใจในการที่จะฟังภาษา เอานำไปใช้ดูนะคะ ถ้าไม่เข้าใจยังไงมาถามครูวารีนะคะ